สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาคุยกันเรื่องการเจาะท้องนะครับ มีเพื่อนๆถามมาทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนู้นได้ไหมนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมานั่งคุยกันนะครับในสไตล์ของผมเนาะเอาเป็นว่าผมชอบแบบนี้อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ผมทำแล้วผมพอใจนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเออไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เจาะได้เหมือนกัน ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนล้อได้เหมือนกันเนาะทุกแบบทุกวิธีนะครับเออมาดูกันอ่ะคำถามแรกเลยนะครับว่าทำไมนะครับเจาะแล้วต้องตาบเกลียวนะครับ เจาะปล่อยไว้เฉยๆได้ไหมนะครับอ่ะคำตอบก็คือได้ครับอ่ะนี่นะครับก็จะเหมือนกับเจ้าคันนี้เห็นไหมที่เจาะท้องนะครับ เอาไว้เฉยๆอ่ะเห็นไหมเจาะนะครับด้วยสว่านนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่น็อตนะครับ ได้ไหมได้ก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปดึงหรือไปโดนมันก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆอ่าหรือว่าถ้าเราทำไว้เล่นเองแค่โชว์ถ่ายรูปนะครับ มันก็ได้อยู่นะครับ ถามว่ามันมันหลุดเลยไหมมันก็ไม่ได้หลุดนะครับ แต่ถ้าคือไปจับมันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แน่นไม่ได้แข็งแรงนะครับนะคำถามที่สองนะครับก็คือ ก็ใช้กาวดินน้ำมันนะครับ หรือใช้เจ้าอีพ็อกซี่อุดสิอ่ะผมก็ได้มาหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ซื้อมาเนาะก็เจาะนะครับ แล้วก็ใช้อีพ็อกซี่อุดนะครับ เห็นไหมมันก็จะต้องแน่นถูกไหมครับ แกะไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยแล้วก็เพเยออย่างเงี้ย เห็นไหมมันไม่สนิทเนี่ยก็มีอีพ็อกซี่อุดเห็นไหมครับนะเคลียร์นะครับอ่ะคำถามต่อไปก็คือใช้หัวแรงเจาะได้ไหมนะครับอ่ะนี่ครับก็คือการใช้หัวแรงเจาะเห็นไหมนี่ครับอ่ามันก็จะมีตำหนิที่ท้องนิดหนึ่งนะครับ ก็คือรอยพลาสติกละลายเนาะนะครับ แล้วก็รอยใช้กรรไกรคว้านนะครับ อัดเข้าไป อันเนี้ยแน่นนะครับ ไม่สามารถแกะออกเข้ามาได้นะครับเออดูเพลินๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับรถเดิมนะ สวยงามแน่นหนานะครับ แต่วันใดวันหนึ่งนะครับ ที่คุณอยากจะเปลี่ยนล้อนะครับ เอาล้อกลับมาใช้ใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนลายล้อแม็กนะครับ มันไม่สามารถถอดได้ ก็จะต้องใช้หัวแรงเจาะอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งถ้าซ้ำสองเนี่ย ผมเคยทำแล้วนะครับ พลาสติกมันจะเฟิก เพราะว่ามันโดนความร้อนละลายเข้าไปนะครับ แล้วมันจะไม่แน่นแล้วงานเนี้ย คิดว่าอย่างคันเนี้ย ผมเจาะเสร็จแล้วผมเก็บโชว์เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องใส่น็อตนะครับ ใช้หัวแรงจี้ แล้วก็อัดกลับเข้าไปสบายๆนะครับ คำถามต่อไปนะครับที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็คือใช้น็อตตามตลาดได้ไหมไม่ใช้น็อตแบบที่พี่ซื้อมาได้ไหมได้ครับนี่ ใช้น็อตเกลียวปล่อยตามตลาดเลยนะนี่นี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมหยิบน็อตให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับก็คือน็อตที่ผมไปหาซื้อได้ตามตลาดนะครับแถวบ้านโน้ตร้านก่อสร้างนะครับก็จะได้เล็กสุดประมาณนี้นะครับถามว่าใส่ได้ไหมนี่ครับมันก็ใส่ได้นะครับแต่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  เดี๋ยวผมขายออกมาให้ดู ปึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น็อตมันใหญ่ครับ แล้วหมุดมันฉีกอ่ะ <coughs> เห็นไหมครับ ว่าลงไปที่ตัวถังรถนะครับแกนหมุดเนี่ยมันฉีกเพราะว่าน็อตมันอ้วนเกิน อ่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับไขเข้าไปตึงมือเกินนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ฉีกแน่นอนนะครับเนี่ย เห็นไหม มันจับเกลียวน็อตอยู่แค่ครึ่งฝั่งแค่นั้นนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเป็นรถราคาแพงๆหน่อยตัวหายากหน่อยหรือว่าโมสีมาแล้วนะครับอยากให้เกิดแบบนี้กับรถเพื่อนไหมนะครับถ้ารับได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมผมไม่เอาเนาะ นี่นะครับ อันเนี้ยคือก่อนที่จะมาซื้อชุดเจาะท้องเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับมาเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือมีคนถามเข้ามาว่า ทำไม พี่นะครับไม่ใช้ดอกเล็กเจาะก่อน อ่าเดี๋ยวผมให้ดูดอกสว่านนะครับ อ่านี่นะครับดอกสว่านจะมีสองเบอร์แบบนี้นะครับก็จะมีคนถามมาอีกว่าทำไมผมไม่ใช้เจ้าดอกเล็กเนี่ยเจาะลงไปก่อนนะครับเนี่ย ในเมื่อ หมุดเนี่ยมันมีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับทำไมไม่ใช้เจ้าดอกเล็กเนี่ยเจาะลงไปก่อนมันจะได้ไม่สะบัดนะครับ เจาะลงไปแล้วค่อยเอาไอ้เจ้าดอกใหญ่เนี่ยคว้านหมุดออก เออนะ แต่ที่ผมทำคือผมใช้ดอกใหญ่คว้านก่อนเนาะให้เหลือหัวมันเล็กๆนะครับแล้วใช้ดอกเล็กเจาะนะเพื่อนๆก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยมันจะสะบัดไหมนะครับก็เลยถามมาอ่ะวันนี้มีคำตอบ อันนี้นะครับก็คือตัว body รถนะครับที่ผมเจาะตาบเกลียวไปแล้วเนาะอาจจะมาให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึง เอาดอกใหญ่เนี่ยบานหมุดออกไปก่อนนะครับ เออแล้วก็ค่อยใช้ดอกเล็กเนี่ยเจาะนะครับซึ่งพื้นที่หน้ามันน้อยกว่าเนาะเพราะว่าเวลาเราเจาะนะครับโดยที่มีเจ้า body ตัวนี้ปิดอยู่ เนี่ย เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ามันลึกหรือยังนะครับมันจะทะลุฝากระโปรงออกมาไหมนะครับแต่ ถ้าเรานะครับแกะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะครับแล้วใช้ดอกเล็กค่อยๆเจาะลงไปนะครับ ผมจะมีเจ้านี่แกนวัดเห็นไหม ผมจะใช้มันแหย่ลงไปนะครับ เพื่อวัดความลึก เนี่ย แล้วผมก็ออกมาดูนะครับว่าลึกประมาณเนี้ยนะครับทะลุฝากระโปรงยังเห็นไหม เออยังไม่ทะลุผมก็สามารถเจาะลงไปได้อีกตาบเกลียวลงไปได้อีกนะครับ เออ แต่ถ้า เมื่อไหร่ที่รถมันยังประกอบร่างอยู่แบบนี้แล้วคุณใช้ดอกเล็กเจาะนะครับโอกาสที่ดอกสว่านคุณจะทะลุออกมาอยู่ที่ฝากระโปรงเนี่ย มันก็มีนะครับ แกนยาวกว่ากันนะครับด้านหน้าสั้นนิดเดียวเองเห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นการเจาะในแต่ละรูนะครับแต่ละคันจะไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นใช้การวัดแบบเนี้ย นะครับแล้วเจาะแล้ววัดแล้วตาบมันชัวร์กว่านะครับเคลียร์เนาะเข้าใจ แล้วเพื่อนๆนะครับถามว่า ผมชอบเจาะแบบไหนมากที่สุดนะครับผมจะชอบเจาะแบบใส่น็อตเนี่ยน็อตเนี่ยชุดเนี้ย นะครับของพี่นิวนะ เป็นชุดตาบเลยนะครับถามว่าทำไมชอบแบบนี้ เพราะว่า ผมรีวิวรถนะครับเนี่ยอย่างเดียวต่อไปก็จะรีวิวเจ้าคันนี้ข้างหลังปื๊ดเห็นไหม เจ้า อ่าคันสีเหลืองเนี่ยนะครับซึ่งผมจะเปลี่ยนล้อ ผมไม่ได้มีล้อเยอะนะครับไม่ได้มีล้อในสต็อกเยอะนะครับบางที ผมอาจจะต้องแกะล้อนะครับจากเจ้าแลมโบคันนี้ นะครับเพื่อย้ายไปใส่ นะครับเจ้าพีลูด ทำโชว์ลงคลิปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนผมนะครับ เข้าใจยังเออไม่งั้นผมจะต้องซื้อล้อนะครับทุกคันทุกคันเพื่อมาเปลี่ยนนะครับมันก็จะเพิ่มต้นทุนในการผลิตงานของผมนะ คลิปนี้นะครับก็มานั่งพูดคุยเนาะตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆมีคนถามเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่าทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับการเจาะท้องเนาะ ก็คลิปนี้นะครับก็มาอธิบายในสไตล์ของผมนะที่ผมทำและผมชอบนะครับไม่ได้ถูกต้องหรือผิดอะไรนะครับ นะเดี๋ยวจะมาดราม่ากันอีกนะครับ อ่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ